สวัสดีจ้าเพื่อนๆ นี่ก็เป็นอาหารเช้านะ ที่สมใจทำได้ แบบชาวเขาชาวดงชาวดอยเลยจ้า อันนี้ก็เป็นข้าวเย็นที่เหลือนะสมใจก็เอามาผัดไข่ อันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ว่ามันเหลือจากการทำสมใจก็เอามาอุ่น แล้วก็นี่ก็เป็นกระดูกแก้วนะ กระดูกแก้ว ที่โครงหมูจ้ะ เติมลงไปแล้วปรุงรสสีสัน น่ากินไหมจ้าเพื่อนๆ เนื่องจากว่าสมใจไม่ชอบรสจัดจ้านนะ สมใจก็เลยใส่พริกแต่น้อย ถ้าใส่แดงๆสมใจกลัวว่ากระเพาะสมใจจะทะลุนะ จะอ้วนไหมจ้าแบบนี้เพื่อนๆ ถ้าสมใจกินแบบนี้จะอ้วนไหมจ้า สองอย่างนะ นี่จ้ะ ผัดไข่นะจ๊ะ ข้าวผัดไข่ก็อร่อยจ้ะ แล้วพอสมใจถ้าข้าวเหลือสมใจจะไม่ทิ้ง จะเอามาผัดไข่เลย เนื่องจากที่ว่าเราผัดไข่คือเราไม่ชอบกินหมูนะ หมูในนี้เยอะแล้วจ้ะ ก็เลยผัดไข่เอาแบบนี้นะ มีผักก็ใส่ระดมลงไปเลยจ้ะ มีผักอะไรก็นะ ในการผัดก็ไม่ยากนะ ใช้น้ำมันกับกระเทียม เอาไข่ลงไป ทอดให้เหลืองๆนิดนึง แล้วก็เอาข้าวลงไปคลุกๆๆ มันก็ใส่น้ำซอสนะ เป็นซอสฝาเขียวหรือฝาเหลืองก็ได้หมดเลยนะ เพื่อให้ข้าวเขามีรสชาติเค็มๆ แล้วก็ใส่น้ำตาลใส่ผงนัว ผัดผัดผัดไปจ้ะ ให้ข้าวเป็นตัวนะ จากนั้นเราก็จะ เอาผักใส่ เอาพริกใส่ เอาเมียผักอะไรก็ใส่ระดมลงไปเลยจ้ะ กินได้หมดนะ และขั้นสุดท้ายถ้ามีต้นหอมผักชีก็เอาใส่ลงไปด้วย หั่นชิ้นเล็กๆ น่ากินมากจ้ะ ในนี้ก็มีหัวหอมนะ หัวหอมใหญ่ที่สมใจซื้อมาเก็บไว้หัวแครอท เพราะมันจะเก็บไว้ได้นานนะสำหรับบ้านป่าป่าแบบสมใจนะ สมใจก็จะแอบใส่พริกท่อนๆไปนะ เพราะมันจะมีความหวานมีความเผ็ดทำให้กินแล้วนัวๆ แต่มันจะไม่เผ็ดมาก นี่นะ ดีดีจ้ะ ดีกว่าเราไปกินตามร้านอาหารอีก ถ้าเราทำเป็นนะ ถ้าเราทำเป็น เราจะทำเองเมื่อไหร่ก็ได้จ้ะ ทุกอย่าง นี่ขนาดว่าน้ำซุปที่เหลือๆนะ สมใจก็ยังเอามาประดิษฐ์ประดอย กินได้อีก คนละถ้วยเลย จำพวก กระกระดูกหมูหรือ อะไรแบบนี้นะเนื้อสัตว์นะเราสามารถแช่แข็งได้จ้ะ เส้นหมี่เส้นเส้นหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยวนะก็เอามาตั้งไว้ได้จ้ะ ไม่เน่าไม่เสียนะ นี่คือการอยู่แบบสมใจ อะไรที่ควรจะเก็บยกก็เก็บยกจ้ะอะไรที่ควรจะทำเร็วก็ทำเร็ว มันจะทำให้เราอยู่ได้นานๆนะไม่ต้องออกไปไหนมากมายวุ่นวาย ก็ความหมายของสมใจก็คือว่าอยู่ อยู่แบบพอดีพอดีนะ กินเพื่ออยู่จ้ะไม่ใช่อยู่เพื่อกิน ก็ love จ้ะ love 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 แล้วก็แซ่บแซ่บจ้ะแซ่บแซ่บจ้ะเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนว่าสมใจจะอ้วนไหมถ้ากินแบบนี้ทุกวัน ของอะไรไม่ควรทิ้งก็อย่าไปทิ้งนะจ๊ะเพื่อนๆทำให้หมดให้สิ้นไปจ้ะเพราะทุกวันนี้ของทุกอย่างต้องซื้อมาหมดนะ ไม่ควรจะทิ้งก็อย่าไปทิ้งไม่ควรจะซื้อก็อย่าไปพิไรซื้อจ้ะ ไม่ใช่ประหยัดนะแต่ว่าเราต้องใช้ทุกอย่างให้สมคุณค่าทางการกินการอยู่และค่าแรงค่าแรงของเรานะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะลองว่าสมใจทำอาหารได้เลิศขนาดไหนมาจ้ะสมใจทำให้กิน สมใจก็ขอกินข้าวต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า ชอบก็กดไลค์เลิกก็กดแชร์นะจ๊ะเพื่อนๆสวัสดีจ้า